สวัสดีคนเกิดวันเสาร์ทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์คนเกิดวันเสาร์ในช่วงเดือนกรกฎาคม เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าพลังงานไพ่ใบแรกของคนเกิดวันเสาร์ในไทม์ไลน์ช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ พลังงานไพ่บอกว่าอย่างไรกันบ้างนะคะ Energy ไพ่ใบแรกค่ะ เป็นพลังงานไพ่ของ Queen ถือกระทาอันนี้ยอดเยี่ยมนะ เพราะว่าความเป็น Queen ถือกระทาเนี่ยก็จะบอกถึงนะผู้หญิงที่มีภาวะความเป็นผู้นำมั่นใจในตัวเอง มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี และก็จะเกี่ยวข้องกับชาวราศีมังกรชาวราศีพฤษภหรือชาวราศีพิจิกได้สาวๆนะคะคุณผู้หญิงถ้าได้ไพ่ของความเป็น Queen ถือกระทาก็จะมักได้แฟนเป็นคนต่างวัยหรือว่าเป็นผู้ตามเราแบบนี้ก็ได้นะความเป็น Queen ถือกระทาขึ้นมาในไพ่ใบแรกนั่นหมายถึงคนเกิดวันเสาร์อยากจะปักหมุดความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งในอนาคตแบบนี้ก็ได้ด้วยดูซิว่าในพลังงานไพ่ห้าใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมค่ะไพ่เป็นไพ่ของ Hermit ค่ะนะ Hermit เป็นไพ่ของชาวราศีกันย์คนเกิดในเดือนนั้นเป็น energy ไพ่ที่พูดถึงความต่างวัยต่างชาติการมี space มีกำแพงห่างๆอย่างห่วงๆความสัมพันธ์ที่แบบว่าเขาเรียกว่ายังไม่สนิทแนบแน่นกันมากแต่ว่าก็อยู่ในช่วงของการทบทวนศึกษาดูใจกันนะในระดับเบื้องต้นแบบนี้ก็ได้นะนะคะแล้วก็พลังงานไพ่ค่ะเป็นไพ่ของนะคะ The Moon ค่ะ The Moon หมายถึงความไม่ชัดเจน The Moon ตกคู่ไพ่ของนะคะเอ่อ Hermit แปลว่านะคะชาวคนเกิดวันเสาร์ไปเกี่ยวข้องกับชาวราศีมีนชาวราศีกันไหมซึ่งสองราศีนี้เขาก็จะมีดาวราหูอยู่ในเรือนชะตานะคะอาจจะเป็นเรื่องของความรักความหลงความเสน่หาได้ด้วยนะความเป็น The Moon ก็จะหมายถึงความกังวลใจความไม่ชัดเจนนะการปิดบังหรือซ่อนเร้นนะแสดงว่าในตอนนี้เวลานี้คนเกิดวันเสาร์น่าจะมีการพูดคุยศึกษาดูใจกับใครสักคนหนึ่งแบบไม่ค่อยได้เปิดเผยอะไรแบบนี้เนาะนะคะแต่แอบมีความรักความหลงความเสน่หาก็ต้องมีแหละเพราะว่าแปดกระทามาจริงๆด้วยนะคะไพ่เป็นแปดกระทาเนี่ยก็จะพูดถึงแรงดึงดูดค่ะ passion พูดถึงดาวราหูนี่แหละนะคะแปดกระทาเวลาเราเจอใครสักคนเนี่ยมักจะเจอกันในการงานการเรียนแอปออนไลน์โดยเฉพาะแอปออนไลน์หรือโซเชียลนะไพ่แปดกระทาจะขึ้นเป็นประจำแล้วก็เป็นเรื่องของ attraction ค่ะเคมีแรงดึงดูดนะคะเวลาได้ไพ่ของแปดกระทาเวลาเจอกันเนี่ยนะคะเรียกว่าเคมีเราจะตรงกันมากๆนะคะเวลาอยู่ด้วยกันจะรู้สึกแบบลงล็อกลงตัวกันรวดเร็วแบบนี้เลยก็ได้นะคะแล้วก็พลังงานไพ่ค่ะนะคะ เป็นไพ่ของ The Sun ว้าวมากเลยจ้ะเนี่ย The Sun The Sun เนี่ยนะคะเข้ามาในที่นี้ก็อาจจะพูดถึง moment ของคนที่เราอยากพัฒนาความสัมพันธ์ในรูปแบบอนาคต และความเป็น The Sun ขึ้นเอ่อขึ้นคู่ไพ่แปดกระทา มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ จากคนไม่ชัดเจนมาเป็นคนชัดเจนได้ด้วย เพราะฉะนั้นในไทม์ไลน์ช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ คนเกิดวันเสาร์มีโอกาสนะ ที่จะได้เดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่ง step อาจจะเริ่มต้นจากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อาจจะเริ่มต้นจากคนที่เจอในโซเชียลหรือออนไลน์พูดคุยกันนะความกังวลใจในเรื่องนี้ของคนเกิดวันเสาร์อาจจะเป็นเรื่องของความต่างนิดนึงเช่นต่างวัยต่างชาติอะไรแบบนี้นะคะหรือนะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความคิดความรู้สึกรักไหมชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยนะหรือมันดูมีความ space มี space อยู่ในนั้นบ้างแต่ความสัมพันธ์มันโรแมนติกขึ้นดีขึ้นชัดเจนขึ้นคุยกันมากขึ้นนะคะแล้วก็มีความก้าวหน้าคืบหน้าพัฒนาความสัมพันธ์กันได้มากขึ้นนะคะแสดงว่าคนเกิดวันเสาร์เนี่ยต้องตั้งคำถามแน่แน่นอนเลยโอโอกาสที่เราจะแบบ ได้แบบเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์เป็นตัวจริงแบบแจ่มแจ้งแจ๋วแหววเนี่ยจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวดูซิว่าวันอะไรที่มีอิทธิพลในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันเสาร์ในช่วงเดือนกรกฎาคมคนเกิดวันเสาร์กำลังดีลอยู่กับคนเกิดวันอะไรบ้างนะนะวันอาทิตย์จ้ะแม่นะคะก็ตรงกับไพ่ The Sun วันนี้เลยนะคะดูสิว่าเรากำลังดีลอยู่กับคนเกิดนะคะวันเสาร์เอ่อวันอาทิตย์หรือเปล่าค่ะนะพลังงานไพ่เป็นไพ่ของคนเกิดวันอังคารค่ะแล้วก็ไพ่เป็นไพ่ของคนเกิดวันเสาร์ด้วยกันค่ะดูสิว่าเรากำลังดีลอยู่คนสามวันนี้ไหมนะคะไพ่ของราศีค่ะนะคะดูสิว่าราศีอะไรมีอิทธิพลในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันเสาร์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้บ้างนะ พลังงานไพ่เป็นไพ่ของนะคะราศีเมษค่ะนะราศีเมษนะคะนะไพ่เป็นไพ่ของชาวราศีมังกรจ้านะคะแล้วก็ไพ่เป็นไพ่ของชาวราศีกรกฎค่ะนะคะใครที่ติดตามนะคะที่ช่องนะคะต่อต่อนะคะฝากติดตามเพิ่มเติมที่ช่องสีแดงด้วยนะคะเรามีคลิปความรักลงให้ทุกเดือนคลิปนะฟังได้ยาวๆไม่พลาดคำทำนายไม่พลาดคำแนะนำกันนะคะแล้วก็บอกถึงความรักเนื้อคู่คู่ครองบอกถึงแนวโน้มความสัมพันธ์บอกในในเรื่องของความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อเราด้วยเนาะนะคะอย่างเช่นคนเกิดวันเสาร์ในไทม์ไลน์นี้โอกาสที่จะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่ถูกต้องตรงใจเคมีตรงกันมากๆนะเรียกว่าเจอได้แน่นอนอาจจะเริ่มต้นที่ความไม่ชัดเจนก่อนได้บ้างนะแต่มีแนวโน้มค่ะจะได้พัฒนาความสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์ของเรากำลังขยับนะข้ามขั้นก้าวขั้น <laughs> ไปในทิศทางที่ดีขึ้นแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นในคำถามค่ะนะคะถามว่านะคะคนเกิดวันเสาร์จะถามว่าอ๋อผัดเรามีสิทธิ์ไหมที่จะได้เป็นตัวจริงของกันและกันหรือเปล่านะคะเดี๋ยวดูสิว่าพลังงานไพ่บอกว่าอะไรบ้างนะคะไพ่ไพ่ของ The Strength ค่ะคนที่คุณไปเกี่ยวข้องอาจจะเป็นชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์จริงๆด้วยว่าแล้วทำไมเคมีตรงกันมากเลยนะคะถ้าเพิ่มเติมก็จะมีราศีกันกับราศีมีนนะที่มี Devil ในดวงชะตาเวลาเป็นกลุ่มของ Devil เนี่ยก็จะพูดถึงความรักความหลงความเสน่หา passion และแรงดึงดูดเนาะนะคะพลังงานไพ่ต่อมาค่ะนะคะเป็นพลังงานไพ่ของ King ถือถ้วยโอ้แม่เจ้า King ถือถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่พูดถึงนะคะถูกสเปคถูกใจขอเป็นแฟนขอเป็นคู่ไปไหว้พระแม่ลักษมีไปไหว้พระแม่กวนอิมแบบนี้ได้แล้วก็เป็นไพ่ของผู้ชายที่จะนั่งคุกเข่านะขอผู้หญิงคนนึงเป็นคู่เป็นแฟนหรือขอกลับมาในความสัมพันธ์ขอให้อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้ด้วยดูสินะคะ energy ไพ่พูดถึงการพยายามที่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็นะการอยากจะเป็นคู่เป็นแฟนเนี่ยคุณได้ไพ่ของสองควีนเลยคนเกิดวันเสาร์ทำไม ดวงความรักคุณดีขนาดนี้คะนะคะเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิง สวยน่ารักเก่งอบอุ่นนะคะเพราะว่าความเป็น queen นะคะ queen ถือเหรียญเนี่ยก็จะพูดถึงสวยอ่าสวยเก่งนะหุ่นดีหน้าตาดีนะมีฐานะส่วนความเป็น queen ถือถ้วยก็จะหมายถึงความน่ารักความอบอุ่นความเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะอะไรแบบนี้ได้นะคะแล้วก็พลังงานไพ่ค่ะเป็นไพ่ของ king ถือเหรียญค่ะคุณอาจจะเจอคนที่เข้ามาแบบพร้อมเปย์เลยก็ได้นะพร้อมเปย์พร้อมโอนพร้อม support ดูแลนะคะอันนี้ก็เขาเรียกว่าเจอสายป่าเลยแบบนี้ก็ได้นะคนเกิดวันเสาร์นะคะแล้วก็พลังงานไพ่ค่ะขึ้นไพ่เป็นเจ็ดถ้วยค่ะเจ็ดถ้วยเนี่ยเรียกว่า สองใบเนี้ยนะเรียกว่าคิดอยากได้อะไรก็จะได้สมหวังสมความปรารถนานะเพราะว่าเป็นไพ่ของโชคลาภด้วยแล้วก็จะหมายถึงคนที่แบบพร้อมจะ support ดูแล take care แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้เดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์นะคะซึ่งใน moment ของคำถามที่ถามว่าวันเสาร์บอกว่าเอ้ย วันเสาร์ถามว่าจะมีโอกาสไหมที่จะได้เดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์กันแบบตัวจริงซึ่งมันบอกว่ามีโอกาสมากๆเลยเพราะว่าคนที่เข้ามาในที่เนี้ยเขาก็ดูจะมีความพยายามมากๆเลยนะที่อยากจะจีบคุณ support คุณเปย์คุณนะคะสนอง need คุณอ่านะทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจแล้วก็จะได้เดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์เพราะเขารู้สึกว่าคุณเป็น queen ของเขามากๆเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ตอนนี้เวลานี้ก็น่าจะต้องนะทำตัวสวยๆนะคะแล้วก็น่ารักเอาไว้นะจะบริหารเสน่ห์เขาไว้ใช่ไหมนะ นะให้เขารักเราหลงเราหรือว่าเรารักเขาหลงเขาเนี่ยถ้าเรารักเขาหลงเขาเนี่ย moment ในไพ่ของคำแนะนำก็จะบอกถึงอะไรบอกถึงว่าเราอาจจะต้องแบบว่าพร้อม take care ดูแลพร้อม support เขาด้วยหรือเปล่านะเราจะได้ชนะใจเขานั่นเองนะดูซิว่าพลังงานไพ่คำแนะนำนางฟ้าบอกว่าอย่างไรบ้างนะคะ Make the effort ค่ะหมายถึงเป็นขั้นเป็นตอนค่ะมี step ค่ะอันนี้เป็นเรื่องของการบริหารเสน่ห์แน่เลยค่ะ Heart to heart conversation ค่ะความจริงใจค่ะก็แน่นอนอยู่แล้วแหละความจริงใจจะทำให้คุณนะคะ กลายไปเป็นตัวจริงค่ะและ make the effort ก็อย่างที่บัตรบอกค่ะคุณอาจจะเริ่ม step ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนและคุณจะเห็นในความพยายามของเขาและคุณก็จะได้เป็นตัวจริงของกันและกันค่ะ This could be the one ค่ะนะคะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการในคนคนนี้แล้วก็คุณได้เจอในคนคนนี้ค่ะความรักที่คุณฝันไว้ความโรแมนติกที่คุณต้องการหรือบางทีคุณอาจจะอยากได้แฟนคู่นะที่แบบว่าเป็นนักรักสายเปย์คุณก็มีสิทธิ์ที่อาจจะได้อย่างที่คุณต้องการแบบนั้นด้วยก็ได้นะนะคะก็เป็นกำลังใจให้คนเกิดวันเสาร์ทุกคนทุกท่านค่ะใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ add ไลน์ pathora เก้าสิบเก้า นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ